สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 19 ธันวาคม 2563 ครับ จะนำเรื่องการจ่ายเงินชาวนาไร่ละ 500 รอบที่ 2 ครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทมาเล่าให้ฟังครับ ค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ฟังเงื่อนไขครับการจ่าย เงื่อนไขนี้ไม่ใช่เงื่อนไขของชาวนาครับ แต่เป็นเงื่อนไขของการที่จะจ่ายได้ เขาติดขัดอยู่ตรงโน้นครับ ตรงระดับผู้บริหารประเทศนะครับ ส่วนชาวนาไม่มีอะไรติดขัด คือใครที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วกับกรมส่งเสริมการเกษตร แปลงที่ท่านลงทะเบียนไม่มีปัญหาเรื่อง ลงทะเบียนแปลงซ้ำซ้อนกัน แปลงตกหล่นอะไรก็แล้วแต่ข้อมูลลงทะเบียนถูกต้องครบ อันนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้ และโดยเฉพาะถ้าท่านได้ไร่ละ500รอบแรกไปแล้ว นั่นชัวร์รอบ2ไม่มีเงื่อนไขได้แน่นอน แล้วก็ใครที่ได้ประกันรายได้ไปแล้วด้วยก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้ เพราะว่าข้อมูลการลงทะเบียนท่านถูกต้องหมดแล้ว เรื่องของชาวนาไม่มีเงื่อนไข เรื่องของคนที่จะทำเงินให้นี่มี เราจะพยายามพูดให้พาดพิง น้อยที่สุดครับ น้อยที่สุด เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการเมือง มันเกี่ยวข้องกับการบริหารบ้านเมือง ทีนี้ถ้าเราพูดไปนี่ มันอาจจะเป็นการพาดพิงนะ เมื่อพาดพิงแล้วเกิดความเสียหายคนพูดจะแย่ เพราะนั้นจะพูดให้น้อยที่สุดให้พาดพิง พยายามระมัดระวังคำพูดไม่ให้พาดพิงนะครับ แต่ที่พกต้องพูดเพราะอยากให้ชาวนารู้ และไม่อยากให้ไปรับข้อมูลที่ผิดแล้วก็ประสาทเสียนะครับ ข้อมูลที่ผิดและประสาทเสียคืออะไรครับ ถ้ามีคนมาบอกว่าวันที่เท่าไหร่เป็นวันได้เงินรอบสองนั่นแหละครับ ท่านจะประสาทเสียอย่างแน่นอน เพราะมันไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะตอนนี้ณวันนี้เอาวันที่ 19 ธันวาคม 63 นี่ ยังไม่มีใครสามารถระบุวันที่ที่จะจ่ายเงินรอบสองได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะมันมีหลักมีเกณฑ์อยู่ว่าวันที่เท่าไหร่จะออกมานั้นน่ะวันที่จ่ายน่ะมันถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อะไรก่อนมันจะไม่มีตัวนั้นนะครับ ก็จะพยายามไล่เรียงมาแต่ไร่ละ500รอบแรก จริงๆแล้วการจ่ายเงินค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี้นะครับ มันไม่ใช่ว่าจะแบ่งจ่ายไร่ละ500 2รอบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าคนที่ทำเรื่องทำโครงการนี่ตั้งใจว่าจะจ่ายไร่ละ5ไร่ละ 1,000 ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่จ่ายครั้งเดียวจบไปเลยนะ มีเจตนาที่จะจ่ายครั้งเดียวจบ 1,000 20 ไร่ครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 มีเหตุผลว่า ไม่ตั้งชื่อว่าเป็นค่าปลูกข้าว แล้วก็ไม่ตั้งชื่อว่าเป็นค่าเกี่ยวข้าวเพราะอะไรครับ เพราะค่า ตอนจะจ่ายค่าเกี่ยวข้าวเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องการจ่าย มันจะมีชาวนาบางคนเนี่ยประสบภัย พิบัติเช่นประสบภัยแล้งประสบภัยน้ำท่วม ทีนี้พอตอนจะจ่ายค่าเกี่ยวข้าวนี่ มันมีปัญหาว่าเอ๊ะค่าเกี่ยวข้าวจ่ายไหมเพราะว่าไร่นาคุณประสบปัญหาภัยพิบัติไม่มีข้าวอยู่เลยในนาแล้วค่าเกี่ยวข้าวจะจ่ายไหมทำนองนี้นะครับมันเกิดปัญหา พอเกิดปัญหาในทางปฏิบัตินะครับผู้คิดโครงการก็เลยคิดเปลี่ยนชื่อเป็น ชื่อเดียวกัน จ่ายครั้งเดียวจบไปเลยแทนค่าปลูกแทนค่าเกี่ยวไปเลยนะครับ ทีนี้เรียกว่าค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวซึ่งค่านี้ชื่อแบบนี้ ระเบียบ เอาเป็นแบบใหม่ซึ่งจ่ายได้หมดทุกรายขอให้ลงทะเบียนปลูกข้าวจ่ายหมด คุณจะมีข้าวในนาหรือไม่มีข้าวในนา นาถูกภัยแล้งน้ำท่วมไม่เกี่ยว เพราะนี่ไม่ใช่ค่าเกี่ยวข้าว นี่คือค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว เงื่อนไขใครลงทะเบียนปลูกข้าวกับกรมส่งเสริมการเกษตรจ่ายหมดจ่าย 1,000 ได้ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 ต้องการจะจ่ายครั้งเดียวแบบนั้นนะครับเงื่อนไขจริงๆเป็นอย่างนั้น นะครับทีนี้ ก่อนจะจ่ายได้นี่ต้องมีการประชุมกันเป็นขั้นเป็นตอนมาก็คือเอาเข้าที่ประชุมนบข.ที่ประชุมนบข.ก็คือที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติและมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีนักการเมืองผู้มีตำแหน่งสำคัญสำคัญในระดับบริหารประเทศอยู่ในนั้น เป็นผู้เป็นกรรมการ นะก็ประชุมกัน ทีนี้ ความเห็นของนบข.เห็นชอบแล้วว่าจ่ายไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ ทีนี้พอตอนจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ล่ะทีนี้ อันนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมอยู่ ก็จะต้องนำเรื่องเข้าว่าประชุม ของบประมาณไร่ละ 1,000 ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ 20,000 บาทแต่จนแล้วจนรอดเรื่องนี้ยาวนานและช้ามาก เพราะมันมีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องเรื่องงบประมาณมาเกี่ยวข้อง มีหลายฝ่ายไม่เห็นด้วยที่จะจ่ายไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ ประมาณนั้นนะครับเพราะเขาไปดูที่ตัวเลขเงินตัวเลขงบประมาณใช้มาก อย่างนั้นอย่างนี้ความคุ้มค่าจะเกิดขึ้นไหมเพราะถ้ามีประกันรายได้ข้าวไม่น่าจะมีไร่ละพันเขาบอก ถ้ามีไร่ละพันไม่น่าจะมีประกันรายได้ประมาณนั้น นะครับก็มีหลายฝ่ายคิดแบบนี้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าฝ่ายไหนล่ะแต่ว่า นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขออนุญาตเอ่ยนามท่าน ผลักดันเรื่องนี้ไร่ละพันนี่ แล้วโครงการประกันรายได้นี่เป็นนโยบายของรัฐบาลเพราะ พรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลจะต้องมีโครงการประกันรายได้ข้าวมีเงื่อนไขอย่างนั้นนะครับมีเงื่อนไขการเมืองอย่างนั้นถ้างั้นพรรคประชาธิปัตย์ไม่ร่วมรัฐบาล เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นรัฐบาลจะต้อง บรรจุเรื่องประกันรายได้ข้าวนี่ เข้าเป็นนโยบายของรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในเงื่อนไขจะร่วมรัฐบาลประมาณนั้นนะครับนี่มันมีการเมืองมาเกี่ยวข้องอย่างนี้ทีนี้พอเรื่องประกันรายได้นี่จะต้องทำ แต่เรื่องประกันรายได้นี่ใช้งบประมาณมากมายมหาศาลนะครับ ใช้งบประมาณสูงมาก ทีนี้ถ้าจะจ่ายไร่ละพันด้วยครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่ด้วยนี่มันเติมงบประมาณเข้าไปอีกเยอะมากเพราะฉะนั้น มี หลายฝ่ายที่อาจไม่เห็นด้วยว่าใช้งบประมาณมาก นะครับ จึงเป็นปัญหาว่ากว่าจะจ่ายไร่ละ500รอบแรกได้นี่ นานมากครับกว่าคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติ ก็มีการเสนอและผลักดันเป็นจำนวนมากผลักดันครั้งแล้วครั้งเล่า จนมีการนำเข้าที่ประชุมครม.ไม่ทันนะครับในช่วงแรกๆและเอาไปดันเข้าในที่ประชุมครม.ในสัญจรวันที่3พฤศจิกายนก็โอเคผ่านที่ประชุม ได้มาไร่ละ500รอบหนึ่ง ซึ่ง เดิมเคยบอกว่าจะได้ไร่ละพันแต่ได้มาไร่ละ500นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มาเปิดเผยทีหลังว่า ไอ้500นี่เป็นรอบแรกนะ แล้วจะมีรอบ2อีกนี่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นคนพูดทีนี้ พี่น้องชาวนาก็มาดูเงื่อนไขที่จะได้ทีนี้ เงื่อนไขที่จะได้นี้นี่ ไม่ว่าท่านที่ฟังคลิปอยู่นี้ท่านจะชอบนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หรือไม่ชอบอันนั้นขอให้ท่านแยกแยะข้อมูลนี้กับความชอบหรือความไม่ชอบส่วนตัวออกนะครับเราไม่อยากจะพูดเป็นเรื่องการเมือง เราอยากจะบอกว่า ไร่ละ500รอบที่2นี่ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จะต้องต่อสู้และดันผลักดันอีก จึงจะได้มานะครับเพราะมีหลายฝ่าย ที่ เห็นว่างบประมาณ ใช้ไปเยอะแล้วเกี่ยวกับเรื่อง ข้าวเรื่องชาวนานี่ โดยเฉพาะประกันรายได้ข้าวนี่ใช้งบเยอะมาก แล้วก็ ไร่ละ500ครัวเรือนแล้วไม่เกิน20ไร่นี่รอบแรกจ่ายไปนี่ก็ใช้งบประมาณสูงทีเดียว ถ้ามีงบถ้าจะจ่ายอีกรอบก็ใช้งบประมาณอีกเท่าๆกันนี่ที่จ่ายรอบแรกนี่สูงครับรวมแล้ว งบประมาณรายจ่ายที่จ่ายไปกับประกันรายได้ข้าวและจ่ายค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี่สองอย่างรวมกันรวมๆแสนล้านครับ รวมๆแสน ไม่ถึงแสนก็ใกล้ที่สุดนะครับใกล้แสนล้านบาท นะครับนอกจากนั้นแล้วนโยบายข้าวนี่ ยังมีมาตรการเสริมคู่ขนานไปกับโครงการประกันรายได้ข้าว สินเชื่อชะลอการขายข้าวอะไรบ้างก็แล้วแต่นี่อันนั้นก็ใช้งบอีก หลายหมื่นล้านทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ว่า มีหลายฝ่ายที่ อาจจะไม่เห็นชอบด้วย นะครับ มีหลายฝ่ายมีทั้งฝ่ายการเมืองมีทั้งฝ่ายอยู่นอกการเมืองนะฝ่ายนอกการเมืองที่เป็นคณะกรรมการโน่นนี่นั่นเป็นฝ่าย เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเขาก็ดูอยู่มันใช้เงินเยอะนะครับมันก็เลยมีเงื่อนไขมาก ทีนี้ชาวนาจะได้นี่มันต้องมีเงื่อนไขแบบนี้ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยจะต้องรวบรวมข้อมูล เสร็จแล้วก็จะต้องมีการนำเข้าที่ประชุมครม.เพื่อขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีและขอ อนุมัติงบเพิ่ม ในการจ่ายรอบ2นี่ ขออนุมัติงบเพิ่มเติมเพื่อจ่ายรอบ2คือรอบแรกเขาให้งบไปแล้วรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบไปแล้ว 28,000 ล้านรอบ2ก็ต้องงบประมาณเท่าๆกันนี่แหละ 28,000 กว่าล้านนี่นะครับ ซึ่งการนำเข้าที่ประชุมครม.ก็เพื่อเสนอของงบประมาณนะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่มีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ก็ยังไม่มีวันจ่ายและจ่ายไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะไม่มีเงินจ่ายไง คณะรัฐมนตรีไม่ได้อนุมัติงบจะเอาเงินที่ไหนจ่าย นะครับ นี่คลิปนี้เราจึงมาบอกพี่น้องเกษตรกรชาวนาว่าถ้ามีโซเชียลโพสต์แชร์ว่าวันที่เท่านั้นจ่ายรอบ2อันนั้นมั่วแน่นอนครับไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนนะครับความจริงมันต้องดูว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นี่ ได้นำเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.หรือยังเมื่อไร ถ้ามีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.และครม.อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมให้เมื่อไหร่นั่นแหละครับหลังจากนั้นวันจ่ายจะตามมาแบบนั้นใครอยากว่าวันจ่ายวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงเชิญว่าไปเลยมันจะมีวันจ่ายเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าตราบใดที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ยังไม่ได้นำเรื่อง เข้าเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มันไม่มีวันจ่ายหรอกครับจ่ายยังไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในการดูข่าวดูโพสต์แชร์บนสังคมออนไลน์โซเชียลต่างๆเราก็ต้องมีหลักมีเกณฑ์ในการดูแบบนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าเงื่อนไข การจ่ายรอบที่2มันมีอยู่อย่างเดียวคือจะต้องได้รับงบประมาณ โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติงบประมาณเพิ่มก่อน แบบนั้นวันจ่ายจะตามมาแน่นอน วันจ่ายจะตามมาเมื่อไหร่ทีนี้เมื่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณแล้วหลังจากนั้นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติก็จะถูกส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามระบบนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือกระทรวงเกษตรและธนาคารธกส.ก็จะได้ปรึกษาหารือประสานงานกันและหลังจากนั้นก็กำหนดวันจ่ายและจ่ายซึ่งวันจ่ายมันจะตามมาหลังคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบเพิ่ม แต่ตอนนี้คณะรัฐมนตรีจะอนุมัติเพิ่มเมื่อไหร่ครับ ตอบได้เลยครับเมื่อนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.แล้วทีนี้นายจุรินทร์ทำไมไม่เสนอเรื่องสักที อย่าลืมว่ามันเป็นการเมืองและต้องมีจังหวะจะโคน ไม่ง่ายจู่ๆจะไปนำเสนอเรื่องปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งจะจ่ายรอบแรกเอง แล้วก็จ่ายยังไม่หมดทุกรายด้วย นะครับระยะ เวลามันยังไม่ห่าง เพราะฉะนั้นมันเป็นการเมืองเขาจึงต้องดูจังหวะดูจะโคนดูข่าวไปด้วยว่า ชาวนาได้ครบหรือยังรอบแรกพอได้ครบไปสักระยะหนึ่งอีกนิดๆมันดูเหมือนว่าความต้องการของชาวนาอยากจะได้รอบที่สองทวีความกำลังแรงมากขึ้นนี่เอาไปกดดัน คนที่จะอนุมัติด้วย บอกเหตุบอกผลไปนี่ชาวนารอแล้วประมาณนี้นะมันก็สมเหตุสมผลว่ากันไปนำเข้าที่ประชุมครม.ครม.ก็อนุมัติไปว่ากันไปหรือครม.ไม่อนุมัติก็จะ มันเป็นการเมืองไปในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันจึง ทุกอย่างรอ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะได้เดินเรื่องเหล่านี้ นะครับ ต้องเชียร์ให้เขาทำสำเร็จนะครับรอบสองนี่ตอนนี้เนี่ยเปรียบเสมือนว่ายังไม่มีนะครับ ถึงแม้ว่านายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์จะเป็นผู้ประกาศบอกว่ารอบสองจะมี แต่ตอนนี้นี่ มันยังไม่มี เพราะตราบใดที่ยังไม่นำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนี่มันก็เท่ากับไม่มีนะครับมันเท่ากับไม่มีนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี มันจึงจะสบายใจได้ว่ามี นี่ครับมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะนั้นเงื่อนไขเล่าให้ฟังแล้วก็ต้องรอลุ้นทุกวันอังคารต่อไปนี้ ซึ่งการคาดการณ์ที่นี้เป็นความเห็นส่วนตัวของเราคาดการณ์ว่านายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่ ภายในเดือนธันวาคมไม่นำเข้าอย่างแน่นอน เพราะภายในเดือนธันวาคมนี้ รัฐบาลมีเรื่องที่จะต้องใช้เงินมากมาย เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อโครงการ อะไรนะ คนละครึ่ง นอกจากนั้นยังมีมาตรการอื่นๆอีกที่เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจและ จ่ายของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆนะครับพอจะเอาเรื่องไร่ละ500รอบ2เข้าไปนี่มันรู้สึกมันยังไม่ถูกจังหวะ น่าจะมีการนำเรื่องไร่ละ500เข้าไปนี่ ในปี64อันนี้เป็นความคาดหมายของเราปี64น่าจะเป็นจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับจังหวะในการพิจารณาของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ว่าเขาจะดูจังหวะว่าเหมาะจะนำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.เมื่อไหร่เมื่อนำที่ประชุมเข้าครม.แล้วมันจะต้องไม่มีปัญหามันจะต้องได้รับการอนุมัติอย่างฉลุยทำนองนั้นถึงจะนำเข้า ซึ่งก่อนที่จะนำเข้าเขาจะต้องปรึกษานายกรัฐมนตรีก่อน รายละเอียดต่างๆเนี่ยนายกรัฐมนตรีกำไว้ในกำมือเพราะนายกรัฐมนตรีนี่ เป็นทั้งประธานนบข.ด้วยประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติและเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย ถ้านายกรัฐมนตรีบอกพยักหน้าทีเดียวเท่านั้นแหละ ว่าโอเคทุกอย่างนำเสนอที่ประชุมครม.ได้เลยแต่ถ้านายกรัฐมนตรียังเงียบยังเฉยยังยุ่งอยู่ มันก็ต้องรอเป็นจังหวะจากโคนไปอันนี้เราวิจารณ์การเมืองไปด้วยในตัวเลยปกติไม่น่าพูดการเมืองถึงขนาดนี้เพราะไม่ชอบพูดการเมือง นะ ว่าปันการเมืองเป็นเรื่องของผู้บริหาร มีปัญหาการเมืองอะไรก็ต้องแก้กันด้วยการเมือง นะไม่เกี่ยวกับเราก็ไม่อยากจะพูดมากเท่าไหร่แต่ที่มันจำเป็นต้องพูดเพราะต้องสาธยายให้ฟังว่าเงื่อนไขการจ่ายมันเป็นแบบนี้ต้องมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบก่อนแล้วจึงจะเกิดวันจ่ายทีหลัง ทีนี้ที่พูดมากๆอย่างนี้ก็เพราะอยากจะเตือนสติพี่น้องที่ชมช่องของเราว่าให้มีหลักมีเกณฑ์ในการดูคลิป อย่าไปเชื่อสุ่มสี่สุ่มห้า มีวิจารณญาณในการรับชม นะเราจะรู้ได้อย่างเด่นชัดว่าวันที่มันจะไม่มีแน่นอนในช่วงนี้วันที่จ่ายถ้าเห็นคลิปเห็นโพสต์เห็นแชร์ว่าวันที่เท่านั้นจ่ายก่อนวันที่20จ่ายหลังวันที่20อะไรก็แล้วแต่อันนั้นไม่ใช่แน่นอนเพราะ คนชมคลิปช่องของเรามี วิจารณญาณในการรับชมเป็นรู้ว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่ผ่านที่ประชุมครม.ว่าอนุมัติงบมันจะไม่เกิดวันที่ที่จ่ายอย่างแน่นอนถ้ารู้หลักแค่นี้ก็ ใครก็โกหกเราไม่ได้ก็มีแค่นั้นครับ เอาละครับพูดมานานพอสมควรก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปมันจนจบครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุข กับการดูคลิป และขอภาวนาให้นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลและ นำเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.โดยเร็วเพื่อขออนุมัติงบเพิ่มเพื่อที่จ่ายรอบ2ให้กับชาวนาโดยไว นะขอให้ เอาช่วยกันภาวนาให้ท่านทำสำเร็จ นำเรื่องเข้าที่ประชุมครม.สำเร็จและครม.อนุมัติ ขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขคืนวันนี้ครับพรุ่งนี้ 20 ธันวาคมอย่าลืมไปเลือกตั้งสจ.อย่าลืมไปเลือกตั้งนายกอบจ.ครับ เพื่อให้เขาไปทำหน้าที่ แทนเราในการบริหารจัดการพัฒนาจังหวัดของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสจ.ทั่วประเทศครับ 20 ธันวาคมพรุ่งนี้ครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ